สวัสดีครับ จะมาพูดถึง ดวงชะตาปี สองห้าหกสอง สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารกัน ผู้ที่เกิดวันอังคาร ดวงของคุณในปี สองห้าหกสอง นี้ คุณจะได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสังคม พบปะสังสรรค์ บุคคลมากหน้าหลายตา ได้มีโอกาสได้เดินทางไกลไปในถิ่นที่แปลกใหม่ จะได้ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษา ทั้งเรื่องของการงาน หรือจะได้ไปศึกษาต่อ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคุณในภายภาคหน้า นอกจากนี้ยังมีการเดินทางอยู่ตลอดทั้งปี ทั้งใกล้ หรือเดินทางไกลจนถึงต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานหรือการท่องเที่ยว แต่จะเกี่ยวข้องวุ่นวายมากจนแทบไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้ คุณยังมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนงาน ปรับตำแหน่ง การย้ายงาน และได้รับการเลื่อนขั้นไปในสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แต่ในช่วงต้นปีถึงกลางปีนี้ ให้คุณระมัดระวัง จะพบความผิดหวัง สูญเสียไม่ได้ดังใจ และระวังคดีความต่างๆ ขอให้คุณมีสติในการแก้ไขปัญหา เมื่อถึงปลายปี ก็จะได้พบทางออกและสถานการณ์ต่างๆ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนี้ขอให้คุณระมัดระวัง อุบัติเหตุเมื่อต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่แปลกใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ในส่วนของความรัก จะเป็นปีที่โดดเด่นมีเสน่ห์ของคุณจะมีผู้คนมากมาย เข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นการคบหาปิดบังซ่อนเร้น ผู้คนต่างๆจะเข้ามาให้ทำให้คุณมีชีวิตให้รู้สึกสดชื่น ผู้ที่เป็นโสดก็จะมีคนมากมาย เข้ามาหาคุณ ให้คุณได้รู้สึก สดชื่นกระชุ่มกระชวยในใจ แต่หากผู้ที่มีคู่แล้วก็ขอให้สร้างสติ ยึดมั่นกับความรักที่คุณมีอยู่ เนื่องจากจะมีผู้คนมากมาย เข้ามาหาคุณในชีวิต ภายในปี สองห้าหกสอง นี้ สำหรับเรื่องการเงิน เรื่องการเงินการใช้จ่ายของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในปี สองห้าหกสอง จะมีโอกาสได้รับทรัพย์สิน ส่วนแบ่งจากคนใกล้ชิดคู่ครอง ญาติพี่น้อง แต่ก็ตามมาด้วยความไม่สบายใจ การตกลงในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ และความสำเร็จรายได้ของคุณในปีนี้มักจะมีความล่าช้า เลื่อนเวลาออกไป แต่สุดท้ายก็จะได้รับความสำเร็จในที่สุด แต่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะคุณมักจะมีโชคลาภเข้ามาช่วยเหลือให้พอผ่านพ้นในช่วงเวลาเลวร้ายต่างๆไปได้ แต่ แต่คุณก็ต้องระวังปัญหาในด้านการใช้จ่าย และการลงทุน คุณต้องรอบคอบมีสติ เพราะการลงทุนนี้คุณอาจจะมีโอกาสขาดทุน หรือเสียเงินขาดสภาพคล่องในการใช้จ่ายต่างๆได้ โดยไปปีนี้ คุณอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นเกิดจากการปรับแต่งปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย หรือชำระหนี้สินที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ในปีนี้ สำหรับเรื่องสุขภาพ ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมักมีผลทางด้านจิตใจ ความกดดัน ความคิดวิตกกังวล ความเครียด ขอให้คุณมีสติให้ดี หรืออาจจะไปเที่ยวเพื่อคลายเครียด ในปี สองห้าหกสอง นี้ก็ได้ ขอให้คุณโชคดีในปี สองห้าหกสอง ครับ